ตังนะแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์อยู่ตรงไหนเอ่ย
มาแล้วครับวัดภูพิมลราชนะครับ
นะบางคนเขาไม่ได้เตรียมปัจจัยเศษสตังค์มาเตรียมแบงค์ห้าร้อยเตรียมแบงค์พันมาเราก็
วันนี้พ่อสาวน้อย แดง นะครับ อืม ผู้ใดเสียเสีย
ทางวัดของเราก็เตรียมแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์
นะครับ มี แม่หน่อยมีเสียไข่พร้อม
นะบูชาทิพาราบุขามาลัยคุณโยม
นะ วันนี้มีงานครับ นะงานประจำปีวัดนะครับ
ธูป เทียนจุด
อืม
แล้ว
งานประจำปีนะครับ
ส่วนโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติ
อืม ไอลามาครับ
นะทดแทนพระคุณพ่อยี่สิบ
อ่า
พระคุณแม่ก็ยี่สิบและเอาไปฟังข้างในซ้ายขวานะอย่างที่บอกคุณโยมเดินดูสักนิดหนึ่งว่ากองบุญกองกุศลอยู่ตรงไหนต้น
อืม อืม อ่ามาครับ
โพเงินโพทองอยู่ตรงไหน
สายเสีย ครับ กับน้องอลิส
นะแล้วก็เอาไปติดอุทิศ
มีเสียขายดีครับอืม
ลบ ลบ ลบหนึ่งสองสาม วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็ช่วยกับนิสัยถ้าบ้านกับวัดขัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะคุณโยมนะ ไอ้สร้างตึกรามใหญ่โตระโหฐานสร้างไม่นานก็สำเร็จเสร็จทุกหน แต่สร้างบ้านนั้นหรือคือสร้างคน ที่ได้ผลทุกภาคคุณตั้งใจ นะคุณโยมนะจะสร้างคนให้เป็นคนดีสักคนหนึ่งได้คุณโยมวันนี้เราก็มาร่วมกันก่อสร้าง
ครับ มีเสื้อได้ครับ ได้เสื้อครับ
อย่างที่บอก
เบิ่งพี่น้องครับ มาลุมซื้อเสียแล้วครับ ซื้อเสียแล้วมิล่ะ
เจ้าของเครื่องสาย ของอาจารย์ จะตะโกน นะพอพูดไปแล้ว มันแตกคอ แต่อยากจะให้คุณโยมได้เข้าใจ นะ โพศก โพศกนี่ก็เปรียบเสมือน
แอดมินกำลังนะครับอืม
คอยทักคอยทายคอยบอกคอยกล่าวคอยชี้ทางออกบอกทางบุญนะเอาคุณพ่อเอาไปจุดตรงนู้นได้เลย จุดธูปจุดเทียนโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติ
ฝากนะครับ
โพพุทธศาสนาเอาไปทิ้งข้างกระถางไปวางข้าง
มื่อนี้พี่น้องผู้ใดแว่นมานะครับ โอ้มื่อนี้เสียออกดีแท้ครับ
ทางไม่ เกิดประโยชน์นะคุณโยมนะเออ ทดแทนพระคุณพ่อยี่สิบเอ็ดพระคุณแม่สิบสองนะเออจุดธูปจุดเทียนปักไปในกระถางเอาโพเงินโพทองกับดอกไม้ทองเข้าไปข้างในเอาไปปัก
พี่น้อง มาเต็มเลยครับเนี่ย มาดิ เสื้อรัตนพรแบนครับ
นะขอพรหลวงพ่อทั้งหกองค์ด้วยกันอันมีหลวงพ่อพุทธชินราช มีหลวงพ่ออุปคุตมีหลวงพ่อศิวรีมีหลวงพ่อดำ มีหลวงพ่อสำเร็จนะทั้งหกองค์คุณโยมก็ขอพรได้นะพุทธบูชามหาเตชะวันโต
รู้ว่าแล้ว
ธรรมบูชามหาปัญญวันโต
มาดิ ครับ
สังฆบูชามหาเทพวาโห
ไลน์ครับ ไปยังเอฟซีไลน์ขนาดครับมานี่
ติโลกนาถังอภิปูชยามิขอบารมีหลวงพ่อ
ครับ
พระพุทธชินราชขอบารมีพระธรรมขอบารมีพระสงฆ์ ขอบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือ
สามร้อยห้าสิบนะครับเสือรัตนพรแบน
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
ขายดีครับครับมาเนี่ย อืมพี่น้องมาเต็มเลยครับเสื้อ
ไม่รู้จักคำว่าไม่มี
ร้อให้ลาเซ็นให้ครับผม
นะก็ขออนุโมทนาทุกท่านเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงาม
เบอร์พี่น้อง
เดินทางมาถึงแล้วนะเดินทางมาถึงแล้วนะเอาคุณน้องเสื้อแดงนะอ่าพ่อหนูแม่หนุ่ม
คือพี่น้อง
เอ่อใส่ต่อพระป่าลอยฟ้าใสใจลอยบุญนะต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์เอามาแล้วมาแล้วเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะเดินทางมาถึงแล้วนะจุดธูปจุดเทียนจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วก็นำดอกไม้กล้วยไม้นำโพเงินโพทองเข้าไปข้างใน
ลายครับครับ เสื้อสงกรานต์ไม่ได้บ่มีครับเสื้อสงกรานต์มาท่านมานะ เสื้อสงกรานต์นี่ลามา โอ้เดี๋ยวครับ
นะไปขอพรขอบารมีนะโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนาโพพ่อโพแม่นะคุณโยมทดแทนพระคุณพ่อ
<laughs> ครับพี่น้องหลายขนาดครับ
อ่า
ตัว
ยี่สิบเอ็ดพระคุณแม่
<laughs>
แต่ในทีวี
สิบสอง
ครับ
ค่ะ
เอาไปปักข้าง
ได้ไป
เพิ่ง
ใน
นะครับ
เจอของจริงคนบ้านเดียวกัน
โน่นซ้ายขวา
อ่าครับผม
นะและเอาแผ่นทองไป
ดีใจจังเลยที่ได้มา
เนี่ย
ปิด
เจอ
นะปิดที่เกศ
ได้มาสัมผัสจับนะครับมือได้จับ
เขาบอกว่า
ได้จับมือแล้วค่ะ
มือเลยยังครับ
สติ
ครับ
จับมือแล้วดีใจ
ปัญญาเฉียบ
อ๋อครับผม
แล้ว
แหลมปิดที่หน้าผาก
นี่นอนดูทุกวันเลยค่ะ
ก็ดูทุกวันเลยเนี่ย
นะเขาบอกว่ามี
<laughs> นอนดูทุก
อืม
คนรักให้
วันก่อนนอน
ครับอ๋อ
ปิดที่อกเขาบอกว่ามีคนรักให้เหมือนกัน
ขอบคุณเอฟซี ครับเนี่ยน้องนิลาครับ
ปิดที่มือ
อืม
นะ
คนบ้านเดียวกันค่ะ
มีคนชื่นชมปิด
อ๋อบ้านเดียวกันศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะ
ทีหลังมีคน
อ่า
แต่มา
คอย
อืม
อยู่ที่นี่
อืม
สนับสนุน ปิดที่ฐานบ้านช่องหลักฐานมั่นคง
นะ มาเดินทางมาทำงานที่นี่เลยก็อยู่ที่นี่เลยตั้ง
นะคุณโยมนะเออเลือก
ค่ะ
เราศาสตร์
ปิดได้
ทำงานที่นี่
กะ
เลย
กะอืม
นะเลือกปิดได้เลยอธิษฐานเอานะเราปวดเข่าปวดแข้งปวดขาเราก็ปิดได้
จับมือ
ปวดหลังปวดเอวเราก็ปิดเอวนะ
อ่า ก็ข้างซ้าย
เออปีนี้เป็นปีแรก
แกอยู่ติดบ้านผมเลยนะ
ได้จัดให้มี
คุณหน้าแกอยู่
งานปิดทอง
ที่มีตาจ่อยด้วยใช่ไหมมีพี่จ่อยด้วย
หางานปิดทองนะห้าวันห้าคืนด้วยกัน
อืม FC นะครับ
ก็ขออนุโมทนาทุกท่าน
เราได้ดีใจครับเราก็ได้มาซื้อเสียแล้วก็ได้จับมืออีหละนะครับผม
ถือได้ว่า คุณโยมที่มาในวันนี้ในค่ำคืนนี้
นั่นเองครับ นะครับนะ นะหยุดนะ นะ
ถือได้ว่ามีบุญสัมพันธ์ มีบุญสัมพันธ์ที่เกี่ยวก้อยกันกับท่านเจ้าอาวาส